สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกม ที่บ้านของบอร์นมัธครับ บอร์นมัธเปิดบ้านแล้วแพ้ให้กับลิเวอร์พูลครับ0-2 เก่งเล็กพ่ายแพ้ให้กับเก่งใหญ่ เก่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลครับซิลแบบนิ่มๆ แล้วก็พุ่งทะยานสู่คำว่า Champion of England ตอนนี้คือโอ้โห ร้านพูลถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ย ปรับราคาจนแบบ คงจะนำม้วนเดียวจบแล้วมั้งเนี่ยนะครับเพราะว่า หาคู่ท้าชิงค่อนข้างยากครับยังไม่เห็นที่เป็นแบบสมน้ำสมเนื้อเลยพวกที่ไล่ตามมาเนี่ย บางนัดก็กระท่อนกระแท่นบางนัดก็มาผุบผุบโผล่ แต่ลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์ครับ แพ้แค่เกมเดียวในซีซั่นนี้ครับ นั่นคือการแพ้คาบ้านให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์อาจจะมีช่วงสะดุดครับแต่พวกเขาสะดุดไม่นานแบบเสมอ2เกมและกลับมา run form อย่างเช่นก่อนหน้านี้เสมอ2เกมและตอนนี้ เข้าเบรก ชนะมา3เกมติด นะครับชนะในเกมที่ควรชนะซะด้วยนะครับ นี่คือหลังเกมครับ ผมเห็นอะไรมุมมองเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมใส่ให้แบบเต็มๆเลยทั้งในมุมของเจ้าบ้านและในมุมของทีมเยือนนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ประเด็นแรกก่อนขอคุยเรื่องราวของบอร์นมัธก่อนครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับบอร์นมัธที่เคยเป็นเพื่อนซีย่ำปึกของเอเวอร์ตันของทีมท้ายตารางเราเคยร่วมหัวจมท้าย ในการลุ้นหนีตกชั้นครับณเวลานี้ พวกเขาไม่ได้เป็นทีมเหล่านั้นแล้วครับพวกเขาขึ้นชั้นไปอยู่แถวแถวหัวตารางนะครับ เป็นไปตามที่กุนซืออาร์เนอร์เคยพูดเอาไว้ก่อนเกมครับกุนซืออาร์เนอร์เป็นกุนซือที่ ให้ความเคารพคู่แข่งของเขาอย่างบอร์นมัธเนี่ยเขาบอกว่า อันดับของบอร์นมัธณเวลานี้มาดูต่ำเกินไปบอร์นมัธควรจะ อยู่สูงกว่านั้น เพราะว่าบอร์นมัธซีซั่นนี้ ทำผลงานได้ดีจริงๆครับ อาจจะมีช่วง ขาดความแน่นอนนะครับในช่วงแรกตามที่ผมเคย พูดเอาไว้ในคลิปก่อนเกม แต่พอหลังจากที่พวกเขา เจอกับจุดที่ลงตัวบอร์นมัธกลายเป็นทีมที่แบบโอ้โหเอาชนะยากมากนะครับทีมที่เคยแรงๆเนี่ย โดนบอลมาตบหมดครับไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลหรือจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เกมล่าสุดนี่ไง โดนบอลหมัดชนะไป 5-0 บอลอั้นครับแล้วก็ไประบายแค้นกับไบรตันชนะไป 7 เม็ดอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงเป็นทีมที่คอยตัดแข้งตัดขาบรรดาทีมใหญ่อาร์เซน่อลก็เสร็จแมนซิตี้ก็เสร็จนะครับและอีกหลายๆทีม จนกระทั่งในวันที่พวกเขาเจอกับทางลิเวอร์พูลเนี่ย พวกเขาได้เล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์ตัวเองนะครับแล้วฟอร์มดีด้วยนะครับไร้พ่ายมา ยาวนาน 11 แมตช์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นบางทีมเนี่ย แล้วเจอกับทางลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะมีความเกรงใจนะครับมีความ หวาดหวั่นกับการที่ต้องเจอกับทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูล อาจจะเล่นไม่เป็นตัวเอง เล่นผิดฟอร์มไปจากเดิมเลือกจากที่เคยเล่นรุกกลายเป็นเล่นรับเต็มตัวแต่ไม่ใช่กับบอร์นมัธของอีราโอราครับ ยอมรับจากใจเลยครับว่าเดอะเชอรี่ทีมนี้ เป็นทีมที่ใจถึงมากครับ ตลอดทั้ง2ครึ่งครึ่งแรกครึ่งหลัง เล่นกับลิเวอร์พูลได้แบบ นี่แหละคือทีมที่ดีนี่แหละคือทีมที่เห็นอนาคตปลายทาง ค่าพลังงานของนักเตะบอร์นมัธชุดนี้ต้องยอมรับเลยว่าแม่งโคตรสูงครับ สูงมากๆครับ เป็นทีมที่เล่นเกมด้วยความดุดันความเกรี้ยวกราด เล่นเกมบุกด้วยหัวใจที่กูอยากจะบุก แม้ชื่อชั้นของนักเตะแต่ละคนจะดูไม่ค่อยเตะหูมีบางรายเท่านั้นที่เคยผ่านหูผ่านตามาแต่อย่างที่บอกครับว่าอีราโอราเนี่ยเขาใช้ความเป็นทีมเวิร์กเป็นตัวตั้งการทำงานเป็นทีมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจึงได้เห็นว่าบอร์นมัธในเวลาที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเล่นเกมรุกได้มันมากครับ นักเตะแต่ละคนดูเข้าใจซึ่งกันและกันเทคนิคดี สื่อสารกันดีแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าพวกเขาขาดลูกหนักในเกมนัดนี้ การโจมตีของบอร์นมัธพยายามโจมตีเข้าใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดินเกมทางฝั่งซ้ายเต็มๆนะครับเพื่อที่จะไปเผชิญหน้ากับทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เห็นได้ชัดว่าอิไลโอราก็มีกลยุทธ์ในการโจมตีรวมถึง โอเคด้านซ้ายไม่ work ใช่ไหมไม่เป็นไรกูไปด้านขวานะครับบางช่วงไปทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วพยายามเจาะตรงกลางคือพยายามที่ จะทำลายเกมรับของลิเวอร์พูลให้ได้เพียงแต่ว่าพวกเขาขาดลูกหนัก แต่ถึงอย่างไรนี่คือเกมที่บอร์นมัธพิสูจน์แล้วนะครับว่าการที่พวกเขายืนสูงอยู่ในขณะนี้การที่พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมอยู่ในขณะนี้ มันไม่ได้ฟลุกมันไม่ได้บังเอิญ เพราะว่าบอร์นมัธสามารถ balance ได้ทั้งเกมรับและการเล่นเกมรุก ในเวลาที่เล่นเกมรุกพวกเขาเติมเต็มได้ค่อนข้างดีมากในทุกพื้นที่ในเวลาที่ต้องเล่นเกมรับพวกเขาถอยร่นออกมาอย่างรวดเร็ว และมีความสมดุลไปอย่างมาก บรรดาทีมใหญ่ต้องเห็นเลยครับว่านักเตะบอร์นมัธชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับชื่อชั้นอาจจะดูดาดแต่มีความโดดเด่นสุดๆนะครับ ก็ซัมเมอร์นี้ใครที่ขาดแบ็กซ้ายเอาไปเลยครับ มิลอสเคอร์เคสรวมถึงปีกซ้าย อย่างอองตวนซาเมนโยหรือจะเป็นคู่เซนเตอร์ ซาบานยีกับเฮาเซนโอ้โหคู่นี้ เล่นเกมรับดีไม่พอ ยังรู้จักการเอาตัวรอดรวมถึงการเล่นลูกบอลได้แบบโดดเด่นนะครับคือเป็นกองหลังสมัยใหม่นักเตะหลายคนครับเข้าตากรรมการเป็นอย่างมากถ้าทีมใหญ่อยากจะได้ตัวผู้เล่นบอลหมัดชุดนี้ ใส่ได้เลยครับทีนี้ ไปดูผู้ชนะอย่างลิเวอร์พูลครับ เกมนี้มันมีความชัดเจนมากว่ากุนซืออาร์เนอร์ เตรียมการบ้านเตรียมพร้อมในการรับมือบอร์นมัธเป็นอย่างดี ก่อนเกมที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ยกุนซืออาร์เนอร์รู้ครับว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ทีมอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุด คุณก็ได้เห็นนะครับว่าในเกมที่เตะกับทาง PSV Eindhoven เนี่ย กุนซืออาร์เนอร์พัก ตัวหลักเยอะมาก มันชัดเจนมากว่ากุนซืออาร์เนอร์ให้ความสำคัญกับเกมนัดนี้ มากเพียงใด ลิเวอร์พูลนะครับจัดชุดใหญ่เต็มสูบเลยเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับทั้งตัวจริงแล้วก็มีตัวสำรองที่คอยเปลี่ยนได้ทุกๆสถานการณ์จนกระทั่งเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่สามารถเก็บเกี่ยวผลการแข่งขันเข้าสู่กระเป๋าตัวเองได้ ตามเป้าหมายครับและช่วงนี้เห็นไหมครับว่าเป็นช่วงที่แบบลิเวอร์พูลรู้ ว่าพลาดไม่ได้ หงแดงรู้ ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี2เกมก่อนหน้านี้ ลิเวอร์พูลเหมือนจะเจอเกมง่ายแต่หลังจากนี้มันไม่ง่ายเพราะว่าคู่ต่อสู้แต่ละทีมเนี่ยเริ่มที่จะเห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลเล่นแบบไหน จุดเด่นอย่างไรแข็งแกร่งอย่างไรก็ต้องหา กลยุทธ์วิธีในการที่จะรับมือ ของลิเวอร์พูลให้ได้นะครับซึ่ง กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็พยายามที่จะเล่นเกมรับอย่างเต็มที่พยายามจะปิดช่องไฟปิดพื้นที่อย่างเต็มที่เกือบจะทำได้ครับแต่หงแดงมีฮีโร่ขี่ม้าขาวที่ชื่อว่าดาร์วิน นูนเยสจากนั้นเจอกับทางอิปสวิชทาวน์ก็เป็นเกมที่ไล่ต้อนอิปสวิชแบบชิลๆแล้วก็มาเจอในเกมนัดนี้ครับ หงแดงรู้แหละว่านี่คือเกมที่ยากเกมหนึ่งแล้วก็ไม่ประมาท ทีมคู่ต่อสู้ด้วยเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยกำลังมั่นอกมั่นใจสุดขีดนะครับเป็นทีมที่ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนาน11 เกมแล้วไม่เปลี่ยนสไตล์ตัวเองไอการที่ไม่เปลี่ยนสไตล์ตัวเองเนี่ยมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีช่องว่างในการที่จะทำประตู เป็นเกมที่หงแดงนะครับรอโอกาสตัวเองอย่างอดทนเพราะว่าพวกเขารู้ครับว่า เกมนัดเนี่ยมันจะไม่มีทางหรอกที่จะได้โอกาสแบบบดบี้ขยี้ใส่พับสนามบุกอยู่ฝั่งเดียววันเวตลอดเวลาไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าบอลหมัดเองก็มีดีพอตัวทุกคนคงทราบดีถูกต้องไหมครับ ในเมื่อไม่สามารถควบคุมเกมได้แบบเบ็ดเสร็จเหมือนที่ผ่านมา หงแดงก็จะต้องทำแบบไหนล่ะครับ คือรักษาโอกาสของตัวเองเอาไว้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด และก็อย่าได้พลาดในเวลาที่โดนโหมกระหน่ำเข้าใส่ เพราะบอร์นมัธเป็นทีมที่พร้อมที่จะตัดเกมทุกจังหวะ และสามารถเปลี่ยนจากรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็ว เล่นเกม pressing เป็น เราเล่นแบบดุดันเกรี้ยวกราด เข้าบอลแบบถึงอกถึงใจอยู่แล้วนะครับแต่ก็นี่แหละครับคือลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เอาตัวรอดเก่งเกมแดนกลางของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครครับบางทีเหนือกว่าทุกทีมด้วยซ้ำ เพราะว่านี่คือเกมที่เห็นชัดและเห็นตลอดเวลาว่าหงแดงสามารถหนีในการตัดเกมหนีจากจังหวะ pressing จากฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างบ่อยมาก ไรอัน กาเฟนแบกยังมีช็อตแบบพลิกเกมสวยๆอยู่ตลอดเวลาอเล็กซิสแม็กอเลสเตอร์ ก็เอาตัวรอดได้นะครับผู้เล่นคนอื่นยังสามารถทำได้ดีในการครอบครองบอลเหลืออย่างเดียวครับคือการทำประตู เพราะว่าเกมรับเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงเพราะว่าตั้งแต่ออกสตาร์ทวินาทีแรกไปจนจบเนี่ยผมมองว่านี่คือเกมที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอย่างเฟอร์กีฟานไดเนี่ยโอ้โหนิ่งสุขุมนุ่มลึกละเอียดรอบคอบเซนเตอร์ก็ถือว่าทำได้ดี บอลมัดเจาะยากมากนะครับแล้วก็ค่า XG ของบอลมัดนี่ต่ำกว่าหลายๆเกมแต่ขณะเดียวกันแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่โดนเจาะถือว่าเอาตัวรอดได้เทรนต์เนี่ย อาจจะโดนเจาะเยอะกว่าใครเพื่อนแต่เขาก็ไม่ก่อความผิดพลาดแต่อย่างใดแล้วเท่านั้นไม่พอเขายังมีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกกับเพื่อนร่วมทีมด้วย การรักษาคลีนชีทแน่นอนมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือเครื่องตอกย้ำว่าเกมรับ ที่ดีจะนำไปสู่ความเป็นแชมเปี้ยน ในภายภาคหน้าหรือว่าในช่วงบั้นปลายแน่ๆนะครับคือถ้าเกมรับดีเสียยาก ไม่ได้ก่อความผิดพลาดง่ายๆหงแดงก็จะรออย่างเดียวตรงที่ การทำประตูถ้าทำประตูได้เมื่อไหร่ก็รอที่จะเก็บผลลัพธ์ไปเลยรอที่จะเก็บ3คะแนนอย่างเช่นในช็อต ที่ได้จุดโทษมันก็ชัดเจนว่ามันคือจุดโทษ นะครับแล้วพอได้โอกาสแล้วทำอย่างไรจะทิ้งขว้างเหรอไม่ใช่ โมซาร่าไม่ได้ทำให้เป็นแบบนั้นโมซาร่าก็สังหารได้แบบเด็ดขาดเหมือนกัน จังหวะประตูที่2นะครับเห็นไหมครับว่าเกมกำลังดีๆของบอลหมัดเนี่ยแต่มาเสียสมาธินิดเดียวเท่านั้นแต่หงแดงยังคงนิ่งพอเขี้ยวพอเก๋าพอในการที่จะทำจังหวะนั้นเนี่ยเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้ลูกจากเคอร์ติสโจนส่งต่อไปนะครับแล้วให้กับทางโมซาร่าคิดแป๊บเดียวว่าโอเคกูมีช่องแล้วก็ยิงทันทีทั้งที่ตลอดทั้งเกมเนี่ยมิลอสเคอร์เคสเนี่ยสามารถต่อกรรับมือกับซาร่าได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นเขาโดนซาร่าหักเหลี่ยมครับนี่คือความเขี้ยวความเก๋าและก็แน่นอนครับ ดวงมันจะเป็นแชมป์เนี่ยมันต้องมีคำว่าโชคนะครับจาก 1-0 เกือบจะโดน 1-1 แล้วช็อตนั้นเนี่ยจัสตินไคลเวิร์ตที่ทุกคนได้เห็นมันต้องเข้าถูกต้องไหมครับแต่จัสตินไคลเวิร์ตพลาดอย่างน่าเหลือเชื่อมีโอกาสเปลี่ยนเป็น 1-1 แต่แป๊บเดียวเท่านั้นครับลิเวอร์พูลได้ 2-0 นี่คือข้อแตกต่างกันครับระหว่างความเด็ดขาด ความคม และการได้โอกาสและเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูทันทีลิเวอร์พูลมีสิ่งนี้ครับในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลมีอะไรมีความพร้อมมากกว่าทางบอร์นมัธลิเวอร์พูลมีอะไรครับ มีสมาธิที่นิ่งกว่าบอร์นมัธและก็แน่นอนครับมีความเก๋ามากกว่าบอร์นมัธก็ไม่แปลกครับที่สื่ออังกฤษจะยกให้เกมนัดนี้เป็นเกมที่เก่งใหญ่ เหนือกว่าเก่งเล็ก เป็นหงแดงที่ตัวใหญ่ตัวพองนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในทุกๆเกม นักเตะมีสมาธิมีวินัยรู้ว่าต้องทำอย่างไรในแต่ละจังหวะ รู้หน้าที่รับผิดชอบของตัวเองได้ดี เอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขันรับมือกับคู่แข่ง ที่มาแบบบู๊ดุดันได้ เล่นเป็นผู้ใหญ่ เล่นอย่างสุขุมนุ่มลึกมีทีเด็ดทีขาดในเขตโซนแดนคู่แข่ง ลิเวอร์พูลมีครบเลยครับเกมนัดนี้ถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ย สไตล์แบบบอลมาเนี่ยมีพังพินาศแน่นอนแต่ลิเวอร์พูลเอาอยู่ครับดังนั้นก็ตามที่จั่วหัวไว้ครับซิวนิ่มๆพุ่งทะยานสู่ความเป็นแชมป์ เก่งมาจากไหนก็เสร็จหงส์อยู่ดีนะครับแต่ เกมต่อไปหงแดงจะเจอกับ เอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์นะครับ ตอนนี้พี่มอยส์เขามาแรงนะฮะ แต่ก็นี่แหละเจอกันแบบถูกเวลาจริงๆหงแดงฟอร์มดีฟอร์มดีต่อเนื่องเจอกับเอเวอร์ตันที่พุ่งพรวดขึ้นมามีความมั่นใจมากขึ้นชนะมา3เกมติดคลีนชีทได้2จาก3นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันระหว่างเอเวอร์ตันกับ ลิเวอร์พูล กลางสัปดาห์หน้า12 กุมภาพันธ์ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทั้งก่อนเกมและก็หลังเกมสำหรับคู่เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ